สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันหยุดนะครับกลับมา บ้านนะครับ รถติดบักอย่างคักเลยนะครับพี่น้อง มาฮอด ออกมาตั้งแต่6 ทุ่มนะครับ มาฮอดบ้าน 10 โมงเช้านะครับ รถติดนะครับขนาดว่าออกมายัง บ่ได้ติดคักปานใดนะครับ คันออกมาตอน6 โมงแลงทุ่มหนึ่งนี่ติดคักนะพี่น้องติดตั้งแต่กรุงเทพออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็มาติดเป็น บางช่วงนะครับพี่น้อง มีติด กลางดงมวกเหล็กนะครับลำตะคองนะครับ สีคิ้วนะครับพี่น้อง แล้วก็มาติดตามไฟแดงแยกประทาย แยกบ้านวัดนะครับ แกงควายกติดนะครับพี่น้องสระบุรีกติดนะครับผู้ใดขี่เขาเมืองสระบุรีติดนะครับ ตัดเข่านะครับยอดเข่ากับหญ้ามาให้กินนะครับ นี่นะครับ กินดีนะครับแต่ว่าให้กินหลายบ่ได้นะครับเดี๋ยว ท้องอืดนะครับ หญ้าสดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายน้อยนะพี่น้อง นี่นะครับ สองแม่ลูกนะครับ กินดีกินเก่งมาคักเลยนะครับ จับลอยนะครับลูกกำลัง เหลี่ยมขึ้นนะครับ ได้ตัวแม่ทั้งสองเลยนะครับลูก แม่น้ำตาไหลเด้นะครับ สิได้ล้างตาให้ กินคักนะครับ ต้องเอาฟางให้กินนำนะครับ ให้เป็นกากอาหารในการย่อยนะครับพี่น้อง กินแต่หญ้าสดบ่ดีนะครับ เพราะว่ามันหญ้าอ่อนหญ้าช่วงฝนนะครับ มันส้มนะครับ สาวมะลินะครับเนี่ย เลี้ยงลูก คอกก็จะแฉะแด่นะครับ ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนะครับพี่น้อง เฮ็ดนาบ่มีหม่องปล่อยนะครับ ขังไว้ในคอกนะครับ ลูกกำลังหลังแตกเลยนะครับเนี่ย ลูกตัวหนึ่งเป็นหลานใบหยกนะครับ ตัวหนึ่งเป็นลูกดาวเหนือนะพี่น้อง ตัวแม่ทั้งคู่เลยนะครับ กำลังเหลียงกำลังอ้วนนะครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำเลยนะครับ พี่น้องออกไทยถึงสองตัวเลยนะครับ จากแม่จับลอยนะครับ ลูกออกมาก็เป็นไทยเลยบ่ต้องไปรอรุ่น 2 รุ่น 3 นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ต้องหาพ่อที่จ่ายลูกมาทางไทยดีๆนะครับ ต้องติดตามผลงานแล้วก็เบิ่งผลงานดีๆนะครับ ก่อนจะผสมนะครับ ก็บ่ได้หลายขั้นตอนนะพี่น้อง บ่ได้หลายรุ่นนะครับ รุ่นเดียวได้เลยนะครับ จากแม่ดำๆลูกออกมาไทยเลยนะครับ กินดีนะครับเนี่ย บ่ได้ขุนหัวอาหารนะพี่น้อง มีแต่หญ้ากับฟางล้วนๆนะครับ ก็มีข้าวโพดสับเสริมแหน่นะครับ ตัวละ 2 โล ตัวละโลนะครับ มื้อเว้นมื้อนะครับ หรือแล้วแต่นะครับ มื้อใดฝนตกก็ให้กิน มื้อใดหญ้าหลายก็บ่ได้ให้กินนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันน้อยนะพี่น้อง แปลงหญ้าก็น้อย บ่มีนะครับ ก็เลยจำเป็นไว้เพื่อฉุกเฉินนะครับพี่น้อง ข้าวโพดสับนะครับ แล้วก็ฟางนะครับ นี่ก็กินดีนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับขวดละ240 บาทรวมส่งนะครับพี่น้อง แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาร์โบมอกนะครับ ขวดละ100นะครับพี่น้อง โปรพิเศษเลยนะครับ5แถม1นะพี่น้อง ค่าส่ง50 บาทนะครับ5ขวดแถม1ขวดให้เลยนะครับ จนฮอดสิ้นเดือนสิงหานะพี่น้องโปรวันแม่นะครับ5แถม1นะครับ ค่าส่ง50 บาทนะครับ ยาถ่ายพยาธิตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ มีเห็บเหานี่ บักเห็บนี่3 มื้อนี่ล้นที่มืดนะครับ เฮาบ่ต้องไปจับสีดยากนะครับให้มันตื่นนะครับเฮาเทราดหลังเลยตอนผิวหนังแห้งนะครับพี่น้องเทยามมื้อแลงก่อนเข้าคอกนะครับแล้วก็ 8-9 โมงก็ค่อยปล่อยลงน้ำนะครับยาจะซึมเข้าผิวหนังนะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับพี่น้อง เทราดหลังเลยเดี๋ยวยาจะซึมเข้าเองนะครับ พยาธิผิวหนังนะครับแล้วก็ พยาธิ ภายในภายนอกนะครับกำจัดได้นะครับพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวได้นะครับ คนละ100นะครับกะ โปรพิเศษเลยนะพี่น้องจนฮอดสิ้นเดือนสิงหา5ขวดแถม1ขวดนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับ โอ้กินดีนะครับเนี่ย ให้กิน4แบกนะครับควาย10 กว่าตัวนะครับ18 17ตัวนะครับอยู่นี่อยู่บ้านตัวหนึ่งนะครับ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับคอกบ้านๆไปเลี้ยงขุน ดีบ่ไหวนะครับทุนบ่หลายนะครับ เฮา เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเพื่อว่าหนึ่งให้เขาอยู่โดนนะครับ โตด้วยธรรมชาติกับพันธุกรรมนะพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับอาหาร กับยา นี่ก็น่าจะท้องแล้วนะครับกับก้องสยามนะครับ ท้องที่ 5 นะครับ นี่นะครับ นี่ เขาควายท้องที่ 5 นะครับ อายุก็ประมาณ 7 ปีกว่านะครับ 8 ปีนะครับ ประมาณ 8 ปีนะครับ เขาบ่ได้ยาวนะครับ ก็แล้วแต่โตนะครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่ 2 นะครับ ลูกตัวแรกตัวผู้ ลูกตัวที่ 2 ตัวแม่นะครับ ตัวที่ 3 ก็ตัวผู้ ตัวที่ 4 ตัวแม่นะครับ เบิ่งตัวที่ 5 ในท้องนะครับ ก็มีโอกาสเป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าเขาจะสลับกันนะครับ แม่นี่เขาจะให้ลูกสลับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกตัวที่ 2 นะครับ กับเก้าเจริญ ผสมเทียมนะครับ แม่นี่นี่ผสมเทียมสี่ตัวเลยนะพี่น้อง มีตัวแรก ตัวแรกก็เป็น น่าจะทับโตมานะพี่น้อง ซื้อมาตอนท้องนะครับ ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาคลอดอยู่กับผมนะครับ แล้วก็มาทับตัวนี้เก้าเจริญนะครับ ตัว 2 ก็มาทับสายฟ้า เอ้ย แก้วฟ้านะครับ ตัว 3 ก็มาทับดาวเหนือนะครับ ตัว 4 ก็ใส่เผือกอีกนะครับพี่น้อง ก้องสยามนะครับ ก็เป็นคอกบ้านๆนะพี่น้อง เลี้ยงตามวิถีบ้านๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวม็อบมาอยู่บ้านนะครับ สารคามนะครับ วาปีปทุมนะครับ อยู่สารคาม อยู่เส้นวาปีออกไปร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวสิไปขนหญ้าเข้ามาอีกก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ